เครื่องปรุงพี่น้อง อันนี้ กุ้งจ่อมพี่น้อง ของเขาใหญ่ไงสุบื้อ กินโตโกสิเลยพี่น้อง ส่วนมากผู้ขายจุพนั่งโต๊ะสูง บ่เป็นแต่กินเป็นโกโซไหม นี่เด็กๆกิน หมูกระทะกินอีหยังแน่ไก่พี่น้องมันก็เลยเป็นอย่างนั้น ผักลวกเด้อ ผู้ขาเอาของตุงมาลวกพี่น้อง กินกับเพิ่นนี่แหละ ปลาจ่อม กับ สลัดคอด กำลังสิห่อพี่น้อง เอาขัวใส่ก่อนนะจ้ะ เฮียสะเฮียไส้พร้อม นี่ตะไคร้พี่น้อง พริกพี่น้อง พริกก็ลงทีหลังเนาะพี่น้องเนาะ นี่หอมพี่น้อง อันนี้แลบ่ได้เอา ไปเก็บใส่พี่น้องนี่พริก เทียม ถ้าบ่เอาพี่น้อง ข่าเอาแต่ตะไคร้ ผสมพี่น้องบัด ขยำขยำเข้าไปค้นค้นเข้าไป แซ่บบ่แซ่บก็อยู่กับยายปึ่ง ชาแนลนี่แหละปรุง เนาะ จะแซ่บพี่น้องหอมห่วยห่วย กุ้งจ่อมกุ้งจ่อมไม่ใช่ปลาจ่อม เห็นแต่เข้าเจ้ากินขวางก็ร้องมาแน่เนาะ เอาเขาใหญ่หัวใส่ย่ำย่ำ โอ้ โอ้ยตกใจไว้พี่น้องขวด ขวดเอ็มร้อย ล่ม เอาไปตั้งไว้ น้อยล้มทางตกแตกอีกได้ อาคิดว่าว่า ล่มแรงแรงขอโทษด้วยพี่น้อง มีแต่อุปสรรคก็ยังว่า ผู้ขาก็สูนอยู่เด้ อดเอา ย่านพี่น้องนะนาย <laughs> เพื่อสิได้กิน กล้องเพิ่นก็แห้งยุบยาบยุบยาบอยู่ พี่น้องจ๋า อืมลืมฮอดบักเขือ แซ่บอีหลี ส้มเข้มๆพี่น้อง หอมๆ ใส่ตู้เย็น ใบมันดำ ป้าเลยตัดออก แซ่บ แม่นความเพิ่น ซื้อมาก็บ่ได้กิน กินแต่แนวอื่น เน้นแต่ก้อยขมพี่น้อง ลมพัดแห้งไว้ไว้เขาก็ได้ ลมอีหยังไปแห้งค่ะพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ ลมบ่ มาเป็นตาหน่ายแท้สนุกผู้ขาว่า อืม พัดตกเต็มๆพี่น้อง ภาษาให้อัน เลือกไม้ตัดประดับพี่น้องเอ้ย ขาดลง ล้มแรงครับ เนี่ย มากินข้าวกัน เมื่อแล้ว
คุณอุ้มกลับแล้วบ่
กลับแล้ว
เออมันกลับเนี่ย
เขาอยู่ไปนอนเนี่ย
มันกลับโลด โอ้ยโอ้ลูกชายหล่าคืออาบน้ำ ตาหัวปุยรวยใช่ปะ เฮ็ดหยังกินน่ะน่ะนะ
ประจำ
อืม
น่าจะไหม
ข้อยกินแล้ว
มะนาว
ข้อยกินแล้วข้อยซักผ้าบัดข้อยเลยลงมาหดสวนเลยไปปล่อยน้ำใส่ตะไคร้ไว้หั่น จักหน่อยจั่งสิปิด หลาคือบ่นุ่งเสื้อแขนยาว
น่ะหลายไหลใส่รูปแมวมันจั่งเสียตัวนี้ ที่ละเอาแบบเสีย ไอ้รูปแมวแบบนี้เป๊ะๆเลย
บ่เบิ่งหมาเห็นแม่มันแล่นมานำก้นแม่อยู่ มานอนหนีบแอดแลดอยู่
ตาสวด น่ะ
ผู้ใดเคยเลี้ยงกับน้ำปานนั้น
เฮ้ยไปได้ เล่นน่ะ มันหนักแล้วเด้เนี่ย อุ้มมันเป็นหนักๆแม่
อืม
มันอยู่พาดบ่าเอาน่ะ
อืมอืมอืมมาถึงมั้ง
เอาลงไปใส่ข้าวแม่ใหญ่ไหมล่ะ
มาแล้วล้มพัดลงไป
เอาลงเอาลงก่อนมันสิ
ลงไป
ลงเอาลงขนมันสิหล่นไปหาแนวกิน ยายกินข้าวอิ่มแล้วจังจังอุ้มมัน
มันสกปรกตัวหมาบ่ได้บ่ได้อาบน้ำมื้อ
อาบมื้อวานนี่
อาบไปแรงเพิ่นไปเล่นดินอยู่หั่น
มื้อวานนี่อาบอยู่อีอุ้มบอกอยู่เอาขึ้นไปอาบมันเอาขึ้นไปอาบทางเรือนบ่
เพิ่น
แพนด้า
บ่ได้ตัวหมาคันเฮาบ่ได้
อือกินมาม่านั่น
อาบน้ำแล้ว เฮาปล่อยมันดินขี้คือเก่า
อือ
ขอโทษพี่น้องค่ะ
เอาบ่อยู่อย่างนี้ออกคลิปบ่เดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยว่าแม่นบ่ออกคลิปบ่ได้เบิ่ง
โอ้เผ็ด แห้งเผ็ดแห้งกิน กุ้งจ่องที่มีปลาป่นตัวนึง กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยมันกินใจเนี่ย น้ำตาแตก เผ็ด คลิปนี้สำนีนะจ้าคลิปหน้าเบิ่งไม่ชมไม่ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่ง ชาแนล นี้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ โอ้ยแซ่บคักว่ะแต่ว่า บ่เบิด